เอาเอาไปให้พญาดาวเฮาบ้านนี่ยกปิดใส่หัวไว้เอ้าเอาออกมานับมึงเปิดฝามึงมันมีหยังเนี่ยหั่น
ครับ สาธุ เออ หา ตามประเพณีของเฮานะครับ
เปิดเบิ้ง
มันสิเหลือเนาะ
ตามประเพณีบ้านเมืองเฮา
อืม
เหลืออยู่
ครับนับ
แปดหมื่นเก้าสิบเก้า
บอกกันยังไงคุยกันยังไง
ก็
สิบเก้าบาท
นับตามนั้นนะครับ
ม่วนสิเหลือ
นับแล้วก็คุยกันตามตามนั้นนะครับเออ
ม่วนม่วนสิเหลือนะครับเนาะสินสอดเพิ่น เพิ่นเป็นแปดหมื่นเก้าสิบเก้าบาท
นี่ยังก็คุยกัน ตามที่เฮานัดเฮาหมายกันนั่นล่ะ
กับท่อง
พ่อ
นะครับ
พ่อ
ท่องนี่มาแล้วท่องมาแล้ว
เออมาแล้วพ่อมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วัน วันนั้นจังให้เจ้าบ่าววันให้เจ้าสาว
เอาให้อบตคนนั้นมันขึ้น
เอานับเบิ้งครับมานับมานับ
เอานับครับ
เอาต่อเข้าไปครับ
กรรมการเฮานับเนาะ
เอา ท่านนับเงินมึงครับ เออ
เปลี่ยนไปเบิ่ง
โบเสือวงว่าเฮานับได้ครับเด้อให้มันถูกเออ
อบต
นับให้มันเหลือเด้อ
แต่ว่าบ่พอได้
อย่านับบ่พอได้บ่ให้อีกได้นับให้มันเหลือเจ้าจังสิได้
เออมันเหลือ
โอ้จะบอกเป็นไง
คือได้พอ
พอไหนพอไม่ใช่สั่ง
แม่นบ่ทันมาเลย
ได้ล่ะ
คือว่าเขา
พอใหญ่สั่ง
ไปล่ะ ไปสร้างเรื่องไปสร้างก็มีก่อน
พอใหญ่สั่งมานี่กัน
ครับก็มาครับวันนี้สร้างวันนี้คุณสร้างนะครับ
ไปสร้างก็มีก่อนไปสร้าง
ก็มาคุณสร้างก็มารับที่ต่อม้วน้นี่นะครับเด้อ
โอ แทงเราไปพอดองกินอยู่
เอ อวันนี้คุณสร้างรับเขามารับที่ต่อนะครับ
บ่เอาได้บ่เอาไปเอาได้
อืม
เออ
ไปยังมากก็ได้เงิน
เงินบ่เข้าไปออกไปได้เนาะ
ว่า
บอกอีกก็ถึงอีกแล้ว
โอ้ยจะเป็นจับค้าง
มาพี่
เอาเลย
คุณสร้างครับคุณสร้าง
มาพี่มานั่งพี่
มาเด้อมาเด้อ
มานั่งพี่
เราปัจจนาจ้างนั่งนะครับเด้อ
มันท่านแล้วธุระอยู่เปล่า
นั่งแท้ก็ได้นั่งแท้ก็ได้ก่อน
ตามตรงกลางเลยบ้านี้
แล้วให้เพิ่นนับ
บอกกันอะไรพูดกันอะไรก็บอกตามนั่นละนะครับ
ครบ
อืมก็บอทวนถูกทวนบอ
เปิง
นะครับสิคุยกันบอแม่นสิคุยสิเอา
ยังยังแปดหมื่นเก้าสิบเก้าบาท
ตามความที่กันบอ นะ
เงินสินสอด
เออ
ลงแล้วก็จักพ่อใหญ่ดองก็ได้
จำจำไว้ละสองหมื่นบ่
ยังอยู่แปดหมื่น
ลงแล้วละ
เก้าสิบเก้าบาทกับ
เออ
จะลงไหน
ทอง
ลงเด้
ตามเราบางที
เราบอกคือแล้ว
เออจักหน่อยบ่ฮู้จักดองดอกจักหน่อย
แน่
โอ้โอ้คือเรานะ
คือเก่า
แล้วอยากลงดอง
ลงดองบ่ลงก็ลงไปบ่ไกลดอกไง
แม่นบ่
ลงไปแถวๆนี่ล่ะ
แถวมันหน้าอุดมเนาะ
เออลงบ่ไกลดอกน้ำน้ำอื่นเราก็สิมาอยู่ดอก
แม่นบ่โอ้ย
ลงบ่ไกลดอกไปสร้างเฮา
แม่บ่ทันมามา
กับเขาเฮา
พอมาก่อน
ซื้อน้ำไปแล้ว
แต่ละยังงามมันจะ
พอดีงามพอดีงามพอดีงาม
สั่นหลายสั่นเอา
จังไหนก็ได้เบิดนะว่าแต่มันเหลือว่าแต่มันเหลือ
นับให้มันเหลือ
นับให้เหลือเด้อ
นับบ่
นับนับเพิ่นนับ